สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตาม แนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ค่ะแม่กองเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแล้วเมื่อคืนนี้ล่าสุดเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าย่างออกจากต้นค้อเนาะค่ะย่างมามาลัดทางเพิ่นค่ะ แล้วก็มาเว้ามาคุยกับเพิ่นเรื่อง ผลกำไรเนาะค่ะจากการเฮ็ดมันสำปะหลังค่ะ มาถามว่าเฮ็ดมันปีนี้ขาดทุนหรือว่าได้กำไรเนาะค่ะแม่กองเพิ่นก็ได้ตอบไปว่าเพิ่นขาดทุนค่ะ เพิ่นบ่ได้กำไรเนาะค่ะ ค่ะ แล้วผีผู้เฒ่าก็ให้โชคเพิ่นเนาะค่ะ บอกเลขเพิ่นมาสามโตวค่ะ ค่ะและเลขสามโตวที่ผีบอกสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่กอง พร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่กองสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะและตอนนี้แม่กองเพิ่นก็นั่งถ่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นแล้วค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่กอง พร้อมๆกับสาวหนิงค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะแม่กองค่ะ
สวัสดีครับแม่กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ก้องปุ้น channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่กองเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ
ครับ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเนาะ
ค่ะ
ได้ยินว่าแม่กองฝันเมื่อคืนนี่ว่าซั่นฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันอยู่บ่คืนนี่ก็ฝันบางประมาณตีสามสิเข้ามาหาตีสี่
ค่ะ
ก็ฝันว่าได้ไปหาปลา ไปหาปลานั่นก็ไล่มาอยู่ปลานั่นไล่ปลามากับปลาเล็กปลาน้อยนี่ล่ะไล่มาก็พอได้กินอยู่
ค่ะ
ก็ย่างมาน้ำทางมานี่ย่างมาน้ำทางน่ะมีคนอายุประมาณบางหาสิบปีนี่ล่ะก็มาลัดอยู่บนหนทาง
ค่ะ
ก็เลยว่าน้อยน้อยเพิ่นว่าไล่บ่ปลาเพิ่นว่าได้พอได้กินอยู่แม่ก็เลยว่าเฮ็ดมันปีนี้ขายเงินได้เงินหลายปานใดเพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ไหลแล้วแม่ว่าเป็นตะวิทย์หนี้วิทย์สินอยู่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่ผิดแล้วเพิ่นว่าโอ้ยลูกเอ้ยเพิ่นนั่นว่าแม่นั่นเป็นเสี่ยวลูกเพิ่น
อืม
ลูกหลาเอ้ยเพิ่นว่าอันคันสั่นน่ะแม่สิบอกเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
บอกบอกจังไดล่ะแม่ก็เลยว่า แม่สิบอกเลขเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขตัวไหนล่ะแม่ แม่ก็เลยว่าเก้าหกเจ็ดเพิ่นว่า
เก้าหกเจ็ด
แม่นก็ยังอีกอยู่สองขุมเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
บอกมาเบิ่งน่ะแม่ลูกสิไปซื้อแม่ก็เลยว่า
ค่ะ
บ้านอีกขุมนั้นเพิ่นก็ว่าสองสองเก้า
สองสองเก้า
บาทนี้ก็ยังอีกหลุมหนึ่งแปดแปดหันหลังมาเพิ่นหันหลังมาเพิ่นงวกหน้างวกหลังหันมาเห็นอยู่เสียเพิ่นแปดแปดทั้งหลัง
เห็นอยู่ข้างหลังแปดแปด
แม่น
เพิ่นใส่เสื้อจั่งใดคะคุณแม่
คันว่าเสียกีฬาก็บ่แม่นเสียนั่นก็สมัยลนเติบพี่หรอกคือโบราณแน่คือก็จังว่าแม่ว่าอ้าวเสียเพิ่นคือมีแปดแปดคืออันสมัยใหม่แท้โอ้ยสวยโอ้อันเสียแม่นี่แต่ดึกลำบรรได้ลูกเพิ่นว่า
คุยกันกับเพิ่นอีกบ่คะ
คุยกันกับเพิ่นกับเพิ่นจะเลยบอกเลขนะแม่ว่าขายมันบ่ได้เงินได้มันสิบ่วิตหนี้วิตสินธกส
อืม แล้วเพิ่นย่างมาแต่ทางใดคะคุณแม่
เพิ่นว่า เพิ่นย่างออกมาจากต้นข้อใหญ่
ต้นค้อใหญ่
ต้นข้อใหญ่
ต้นมะค้อนั่นบ่
ครับ
แม่น
ทาง ทาง ทางบ้านของคุณแม่บ่หรือทางใด
แม่นแล้วทั้งทงหน้า
อืม
บาดนี้เพิ่นกะบาแนวนั่นอ้าวเพิ่นว่าเพิ่นว่าแม่นี่เป็นเสี่ยวกันกับลูกเพิ่นเพิ่นว่า
อืม
ในความฝันแม่
ครับ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็ว่าซื้อเอาเลยลูกเลยเพิ่นว่า
อืม
แม่ก็มาคิดว่าอู้ยเพิ่นบอกเลขกูตัวในความฝันนี่
ค่ะ
บาดนี้แม่ว่าบัดนี้แล้วสิได้ซื้อชีวิตนี่เวิดสิน
เพิ่นถามเรื่องเฮ็ดมันบ่คะ
แม่ว่า เลี้ยงเฮ็ดมันเพิ่นว่า
อืม
ปีนี้ขายมันได้หลายปานใดน้อยเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่ว่าบ่ได้หลายเด้อเป็นตะวิทย์นี่วิทย์สินอยู่บ่เพิ่นว่า
ค่ะ
บ่วิทย์แล้วแม่ก็เลยว่าโอ้ยลูกกูคือสร้างว่าแท้น้อเพิ่นว่า
อืม
แม่สิได้บอกเลขได้บัดนี้เพิ่นว่าความเพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ บาดนี้ผู้เฒ่าที่คุยกับคุณแม่นั่น ลักษณะท่าทางเพิ่นแต่งตัวจั่งใดคะ
แต่งตัวเสียก็บ่คือเสียสมัยเฮาแล้ว
ค่ะ
ก็เสียแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่พุ่นเดียวบาดนี้เล่าประมาณห้าสิบปีนี่ล่ะคือ
ประมาณห้าสิบปี
แม่นแม่ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเพิ่นว่าแม่แม่เป็นเสี่ยวลูกเพิ่น
อื
ครับ
ม แล้วอันพวกผมเผ้านี่งอกบ่คะห้าสิบปีนี่
กะแซมแน่
แซมงอกแหน่
แซมงอกแน่
ค่ะ
เบ้าดีดี
เว้าดีเว้าม่วน
เบ้าดีเบ้าม่วน
ค่ะ
แต่ว่าแม่มาคิดว่าเป็นเสี่ยวกันถึงปานใดน้อแม่ว่าเราว่านั่นมาเป็นเสี่ยวกันกับลูกเราเราว่า
อืม
ครับ
อืม แต่ในความฝันคุณแม่คิดว่าเป็นคนบ่
แม่ว่าผี
คิดว่าผีแม่นบ่
แม่นผี
เพราะว่าเพิ่นย่างมาจากต้นค้อใหญ่
เพิ่นย่างออกมาจากต้นค้อ
ครับ
อืม ค่ะ ส่วนมากคุณแม่เพิ่นสิฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าเนาะ
ฝันเห็นผู้เฒ่า
ค่ะ
เส้นแม่เป็นแนวนั้น
ครับ
ฝันเกี่ยวแต่กับผู้เฒ่า
ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่า
บอกง่ายๆซะผีผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่าค่ะ
ก็อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะที่เพิ่นสิงสถิตอยู่ใน
เจ้าที่เจ้าทาง
ต้นไม้ใหญ่เพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภคุณแม่ก็ได้ครับผม
แม่น
ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่กองเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะ ก็ให้ได้โชคกับแม่กองอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกแม่ซ้ำนั่นแม่ก็ฮู้เมียได้ดูเอ้ย
ค่ะ
แม่ก็มาจื้อไว้โอ้ยฝันตัวนี่แม่ว่า
แม่กองกับฝันบ่ยาวเนาะ
ฝันบ่ยาวแม่ฝันบ่ยาว
ค่ะฝันสั้นๆค่ะฝันบ่ยาวค่ะ
ฝันยามใดก็มีแต่สั้นๆ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่กองหลายๆเด้อค่ะ ที่แม่กองบ่แพงตัวเลขค่ะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ ให้ถูกเลขถูกหวยกันเบิดสุคนค่ะ
ค่ะ
ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ค่ะ ค่ะขอบคุณแม่กองหลายๆค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะถือก
ขอ
ะ
เด้อดูกไอ้สิบสี่ผู้เบิ่งค่ะให้เพิ่นถือกเด้อ
บคุณครับขอบคุณแม่กองครับขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุ
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวย
ครับ
สาธุสาธุมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กองค่ะ
เอฟซีก็ได้
แม่กองนี่เพิ่นกับฝันอยู่สองเทื่อเนาะค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะเทื่อแรกหรือคลิปแรกที่แม่กองเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าผีผู้เฒ่าซักไม้คันเฒ่ามาบอกเลขเนาะค่ะ เลขที่ผีมาบอกก็คือหกห้าห้า หกห้าห้าเลขสามโตวค่ะ ส่วนเลขสองโตวแปดสามแปดสามค่ะ ค่ะ และคลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปที่สองที่แม่กองเพิ่นฝันล่าสุดเลย เป็นโค้งสุดท้ายก็คือ ผีผู้เฒ่าเฝ้าต้นค้อใหญ่เนาะค่ะย่างมาบอกเลขเนาะค่ะ เลขที่ผีย่างมาบอกค่ะผีผู้เฒ่าต้นค้อใหญ่ย่างมาบอก ก็คือเก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดค่ะเลขสามโตวเนาะค่ะ และก็อีกคุ้มหนึ่งค่ะสองสองเก้าสองสองเก้าค่ะ ค่ะส่วนแปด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 นี่เป็นเลขเบอร์เสือเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่เสือผู้เฒ่าเพิ่นว่าพอหันหลังกลับจังไดจังเห็นหมายเลขแปดสิบแปดอยู่ทางหลังเพิ่นว่าเสือก็คือเป็นเสือโบราณอยู่คือมีหมายเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่กอง ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่กอง เบิดสุขูสุคนเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนค่ะ กันไว้ค่ะ อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะ อย่าลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะแปดกับสามก็เป็นตัวเดียวกันค่ะ อาจจะกลับหัวกลับหางได้ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางที่นำเสนอให้กับท่านผู้ชมเนาะค่ะกับวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดให้เอาตัวนั้นค่ะ เอาตัวที่เจ้าของมักค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ